แม่
นั่นมันฟอล่านี่ ฟอล่า ทำไมหนูถึงมาอยู่ในถังขยะแบบนี้ล่ะคะ
หนูกลัว ฟอล่ากลัวอะไรเหรอ
งั้นหนูอยากไปบ้านน้าไหมคะ นิชา ช่วยแม่หน่อยลูก พาฟอล่าออกมาจากถังขยะค่ะ
ค่ะ
นิชา พาเพื่อนมาเล่นที่บ้านเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เฮ้ย นี่มาอะไรอ่ะ คุณ ไปคุยกันหน่อย
เล่นกันไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่มา
ค่ะ ไปเล่นกันเถอะ
คุณพาเด็กนั่นเข้ามาในบ้านเราทำไม
ไอซี่เห็นฟอล่านั่งกินมาม่าดิบอยู่ในถังขยะ ไอซี่สงสารเขา ท่าทางเขาดูกลัวๆ ไอซี่ก็เลยพามาที่บ้าน เดี๋ยวฝนตกแล้วเขาจะไม่สบายเอา อีกอย่างนะเสือ ถังขยะนั่นมันสกปรกจะตาย
แต่ผมไม่อยากให้คุณกับลูกไปยุ่งกับเด็กนั่น คุณก็รู้นี่ว่าถ้าเราไปยุ่งกับเด็กนั่นน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรหรอกเสืออย่าคิดมากเลย เสือจะให้ไอซี่อ่ะพาฟอล่าไปอยู่ที่เดิมหรือไง ไอซี่พาเขามาที่บ้านแล้ว
นั่นไง ความซวยมาเยือนแล้ว โอ้ยรู้แล้วเว้ยกดเลยนักหนาที่บ้านไม่มีกิ่งให้กดหรือไง
พี่ติ่งสวัสดีค่ะ
ฟอล่า ใครใช้ให้แกเข้ามาในบ้านหลังนี้ ฉันบอกแกกี่รอบแล้ว แกไม่เข้าใจหรือไง ทำไมแกไม่เชื่อฟังฉัน
พี่ติ่งใจเย็นๆก่อนนะคะ พูดกับฟอร่าดีๆดีกว่า
ไม่ต้องมาสอนแล้วแน่ ฉันกำลังคุยกับลูกฉันอยู่
แม่อย่าทำอะไรหนูเลย หนูกลัวแล้ว
กลัวเหรอ กลัวแล้วทำไมแกไม่เชื่อฟังฉัน กลับบ้าน
เฮ้ยคุณ พูดให้มันดีๆหน่อย จะรุนแรงอะไรกับเด็กมานักหนา
แล้วจะทำไม นี่มันลูกฉัน พูดดีๆกับมันอ่ะ มันไม่รู้เรื่องหรอก
คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่รู้เรื่องคะ
ใช่สิ ลูกฉัน มันไม่ได้ดีเหมือนลูกเธอนี่ ที่ทั้ง น่ารัก สุภาพ พูดง่าย เรียนหนังสือเก่งอีก ดูสิว่าเทอมเนี้ย แกจะเอาชนะลูกบ้านนู้นได้ไหม นิชาได้ที่หนึ่ง อีกแล้วเหรอ น่ารำคาญ ฟลอร่า นี่แกสอบได้ที่โหลอีกแล้วเหรอ ทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้เนี่ย ฉันให้แกเรียนพิเศษก็แล้ว ให้แกอ่านหนังสือก็แล้ว สมองของแกเนี่ยทำด้วยก้อนหินหรือไงฮะ
หนูขอโทษ
เก็บคำขอโทษของแกไว้พัฒนาตัวเองเถอะ วันเนี้ยฉันจะลงโทษแก ไม่ต้องกินข้าว ถ้าแกหิว แกก็ไปคุยขยะกินโน่น เฮ้ย ฟาร่า ใครใช้ให้แกมาคุยขยะแบบนี้
หนูหิว แม่บอกว่าให้หนูมาคุยขยะกินเองไม่ใช่หรอคะ
อี ทำไมแกถึงได้โง่แบบนี้ ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแกอีกแล้วนะ ฉันไม่น่าให้คนอย่างแกเกิดมาเป็นลูกฉันเลย ไปเข้าบ้าน
คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำกับลูกทั้งหมดเนี่ย คือการเลี้ยงลูกที่ดีแล้วเหรอครับ
เด็กยังไงก็คือเด็กนะคะ เขาต้องกิน ต้องนอน ต้องเล่น ไอซี่ไม่เคยบังคับให้นิชาต้องเรียนเลย เวลาเรามีปัญหาอะไรกันอะเราก็จะคุยกันด้วยเหตุผล ไม่ได้ใช้อารมณ์แบบที่คุณทำค่ะ
หนูพยายามทุกอย่างที่แม่ต้องการแล้ว แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ถูกใจแม่ หนูขอโทษที่เกิดมาเป็นลูกแม่
อย่าดุฟอร่าเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลัวคุณน้าเลยไม่มีใครเล่นกับฟอร่าเลย
จริงเหรอ นี่แกไม่มีเพื่อนเลยเหรอฟอล่า งั้นฉันขอโทษแล้วกัน ที่ฉันอยากให้แกเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการ โดยที่ฉันอะไม่นึกถึงความรู้สึกของแกเลย แล้วนี่ทำไมแกถึงมาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ล่ะ
พอดีไอซี่เห็นฟอล่าไปกินมาม่าดิบในถังขยะอะค่ะ ก็เลยกะว่าจะพาแกมาอาบน้ำแล้วก็ไปส่งที่บ้าน
มีหน้าล่ะ ถึงได้ตัวเหม็นขนาดเนี้ย แล้วแกอะไปกินมาม่าในถังขยะทำไม
หนูหิว แต่หนูกลัวแม่ดุ หนูก็เลยขโมยบะหมี่จากที่บ้านไปกินในถังขยะค่ะ
ทีนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าลูกคุณน่ะกลัวคุณขนาดไหน แค่เขาหิวเนี่ยเขายังไม่กล้าบอกคุณเลย
แม่ขอโทษนะลูก ต่อไปถ้าหนูหิว หรืออยากให้แม่ทำอะไรอ่ะ หนูก็บอกแม่นะลูก แม่จะไม่ดุไม่ว่าหนูอีกแล้ว
จริงเหรอคะ
ฉันต้องขอบคุณคุณสองคนด้วยนะคะ ที่ช่วยลูกฉันไว้ แถมยังเตือนสติฉันอีก ต่อไปอ่ะ ฉันจะไม่บังคับลูกให้เป็นในสิ่งที่ฉันต้องการอีกแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะ น้ายินดีด้วยนะฟอล่า
ขอบคุณค่ะ
ไว้ว่างๆอ่ะ ผมจะให้ไอซี่สอนวิธีเลี้ยงลูกนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของเด็กมัน
ขอบคุณนะ
ฟอร่าครับ มีแม่เมื่อพร้อมนะ
คุณ
ฉันต้องขอตัวพาฟอล่ากลับบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ
ไว้มาเล่นด้วยกันใหม่นะฟอร่า
บ๊ายบาย